สวัสดีครับ วันนี้ผม ซีโฟร์ เมืองไทยนะครับ วันนี้ผมจะมาสุ่มเพชรเว็บ MVP-ZONE ก่อนอื่นผมก็จะทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบก่อนเลยนะครับ พอเราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมก็จะทำการเติมเงินเข้าภายในเว็บนะครับ โดยเลือกไปที่ True Money Wallet นะครับ พอเข้ามาหน้านี้เราก็ทำการโอนเข้าเบอร์นี้เลยนะครับ แล้วก็เอาเลขอ้างอิงที่เราทำการโอนมากรอกใส่ตรงนี้ เราก็จะได้เงินเข้าภายในเว็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อจากนั้นผมจะมาสุ่มของภายในเว็บกันนะครับ โอ้โห รอบนี้ผมสุ่มได้หมื่นเพชรเลยครับเพื่อนๆ เขาบอกให้ติดต่อแอดมินเพจไปนะครับ เดี๋ยวผมทักแอดมินเพจไปเลยละกัน
Nope.
โอเคครับ ตอนนี้แอดมินเพจก็เติมให้ผมเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าจริงไหม โอ้โห เพชรเข้าจริงๆด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย เพชร วีคอยที่เราทำการสุ่มได้เยอะๆ ก็สามารถนำมาเล่นเกมประจำสัปดาห์ได้นะครับ ใครที่ทำคะแนนสูงสุดในสัปดาห์นั้นก็สามารถรับเพชรจากแอดมินเพจได้นะครับ เป็นคะแนนสูงสุดเนาะ ใครที่อยากเสี่ยงดวงเหมือนผมก็ลิงก์เว็บ MVP-ZONE อยู่ด้านใต้ล่างคลิปนะครับ สามารถกดเข้าสมัครใช้งานกันได้เลย สวัสดีครับ วันนี้ผมซีโฟร์เมืองไทยครับนะครับ วันนี้ขั้นของซีซั่นใหม่ก็ได้ทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เลยขั้น ของเซตโอนินามินะครับ เป็นชุดผู้หญิงเนาะ ผู้หญิงหลายๆคนก็บอกให้ผมแบบพี่ครับพี่ครับปลอมเป็นผู้หญิงหน่อยได้ครับ วันนี้ชุดขั้นเข้าพอดีผมก็ pre-order ไปแล้วเนาะได้ได้รับขั้นมาฟรีห้าสิบขั้นนะ แล้วก็ของผู้ชายก็ นี่แหละครับ ชุดหล่อเท่เหมือนกัน แต่วันนี้ ขอเป็นผู้หญิงหนึ่งวัน <laughs> โอเคครับท่าทางผมก็ประมาณนี้เลย ชื่อก็เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay.
โอเค ถ้ายังไงก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องซีโฟร์เมืองไทยด้วยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ วันนี้ผมมีอะไรจะมาบอกครับ วันนี้ผมก็ได้เริ่ม live stream บน Facebook Fanpage ที่มีชื่อว่า ซีโฟร์ เมืองไทยนะครับ เป็นเพจของผมเองนะ ใครที่อยากดูผมดันแต้มเวลาดันแกนเนาะก็มาติดตามได้ที่เพจ ซีโฟร์ เมืองไทยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเล่นกับผมเนาะเวลาตอนกลางคืนอย่างเงี้ยผมจะเล่นฟรีสไตล์ได้นะครับ ใครอยากเล่นกับผมก็มาติดตามได้ที่ Facebook Fanpage ซีโฟร์ เมืองไทยนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้ด้านใต้ล่างคลิปแล้วก็ปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ เดี๋ยวผมให้ดูชุดก่อนว่าชุด นี่มีรอยสักด้วยตรงขาเป็นไงโคตรสวยอ่ะชุดนี้ สวยจัด ดูนะ นี่มีเอฟเฟกต์ตรงแขนด้วยนะครับ เห็นไหม เป็นดอกกุหลาบ น่าจะเป็นดอกกุหลาบมั้ง เลื่อนลงมาเออนั่นแหละครับ ก็สวยดีอ่ะ ผมก็ใส่หมัดไฟมาด้วยนะครับ โอ้โห มาอีกแล้วครับ แก๊งหล่อเท่ในตำนาน โอ้โหโหโหตึงตึงตึง น่าจะมีใจให้ผมผุยเลยเกลือเลยเกลือจะได้เค็มๆไง <laughs> โอเคครับไปห้องต่อไป โอ้โห นี่มันแก๊ง แก๊งอะไรเนี่ยทำไมมีแต่ชุดเหลืองเนี่ย เอฟ บี ไอ สายเหลือง
Oh no! Yeah.
สายเหลือง สายเหลือง <laughs> สายเหลือง สายเหลืองอะเนี่ย แก๊งสายเหลือง <laughs> ใช่ครับสายเหลือง <laughs> มานี่ มานี่ บอกเขามานี่ มานี่ มานี่ มาแก๊งสายเหลืองมา เดี๋ยวเจอราชา ล่อใส่ล่อเท่ <laughs> อ่า อ่า ยืนเรียง ยืนเรียง บอกเขายืนเรียง ยืนเรียง ยืนเรียง เอ้า ที่เซ็นเซอร์ไปน่าจะเป็นคำว่ามึงนะครับ เมื่อกี้ กดท่าใส่ นี่ เฮ้ย อะไรแป๊บๆ ผมเห็น ผมเห็นเหมือน อยากได้พี่เป็นเมีย เฮ้ย ใจเย็น อ่ะ ก็มาดิครับ ไปเป็นเมีย <laughs> ไปเป็นเมียเขาตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ
ไอ้บ้า เออ
เดี๋ยวนะ <laughs> เมียเฉย ตอนนี้ผมก็ <laughs> ได้ได้ผัวแล้วนะครับ หยอกหยอกหยอก ชอบต้องมาละ พี่ครับ ผมอยากหนึ่งหนึ่งเฮ้ย
Hey!
ใจเย็น หนูไม่เก่งหนึ่งหนึ่ง ปั่นไปอีกปั่นไปอีกปั่นไปอีก <laughs> ขนมปอกกาแลต ชื่อช่องคนข้างหลังถามชื่อช่อง ปักไปอีก ติดขาเปล่าเนี่ย โอเค แม่สาวน้อย ไม่น่ามีอะไรนะครับห้องนี้เดี๋ยวไปต่อห้องต่อไปกันดีกว่า โอ้โหห้องนี้สิบเอ็ดคนครับ
ว้าว
ยืนหล่อเท่กันก่อนเลย เอเคมังกรไปก่อนเบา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  เบาๆครับ สกาครับ
Yeah.
เฮ้ย
Hey!
แฟนเห็นอะไรไหมครับ แรปเปอร์โอ้โห โซออนนี้รู้สึกว่าจะอยู่แบบ top ต้นๆเลย น่าจะใช่นะครับ top แบบ top ร้อยต้นๆเลย แต่ผมจะยืนรอที่อยู่ตรงนี้แหละ ไปแล้วเขาน่าจะไปละ สกาครับ มีคนมายืนดูข้างหน้าละหนึ่งคน มีคนมายืนเต้าอยู่เต้าอยู่ข้างหน้าเรา แฮก เฮ้ย เพิ่งรู้เหรอเนี่ย <laughs> ก็แอคนั่นแหละครับเนี่ย เติมขั้นใหม่ก็มารอเท่หน่อยละกัน
ใช่ใช่
ไปไหนละ ตาวิวเรา ใครยืนแดบอยู่ตรงนู้นอะ <laughs> นี่เป็นไง ถ่ายแรงไม่ที หนุ่มๆถึงกับตึม มีคนมายืนดูใกล้ๆเลย <laughs> เฮ้ย นี่มัน แรงแกน ไปแล้ว มายืนดูเฉยๆอ๋อนี่ไง นึกว่าไปไหน เธอเธอ ขนม ขนมป๊อกโกแลต เยส
Yeah.
ปั่นกันปั่นก่อนปั่นก่อน <laughs> ขนมป๊อกโกแลต นี่เป็นไง จะก็หาว่าผมปักช้าอีกเฮ้อผมว่าปักไวที่สุดในโลกแล้ว เย้ที่รัก <laughs> เอาไปหนึ่งหัวใจ เอาไปหนึ่งปาดคอ <laughs> เอาไป ไปไหนละ ขอดูหน่อยสิ อรไทยหกเก้าโอเคไปห้องต่อไปห้องนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วเดี๋ยวผมไปหาแรงแกนก่อนละกัน เขาได้จีบสาวอยู่นะคนนี้ โอเคไม่น่ามีอะไรป้าป้าห้องต่อไปดีกว่า เดี๋ยวนะเดี๋ยวรอไอ้นี้หมดเวลาเดี๋ยวผมจะปักธงเลย
Okay.
เฮ้ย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  ใครอ่ะใครอ่ะโอ้โหสิบเจ็ดคนโคตรเยอะ ฮะเป็นไง ราชาล่อหนุ่ม โทษครับ มีคนแอดมาด้วย <laughs> เป็นไงการปักธงแบบใหม่ของผม ถ่ายแรงถ่ายแรงถ่ายแรงเฮ้ยใครยืนบนหัวแล้วเนี่ย นี่เป็นไง เอเคมังกรครับ ไประบาย <laughs> หนีเฉย สกาครับ การมายืนดูด้วย คนโคตรเยอะสิบแปดคนอ่ะทุกคน <laughs> เออใครมาชนเนี่ย การปักธงแบบใหม่ของผมเป็นไงเฟี้ยวไหมปลอมเป็นลิง ป่ะห้องต่อไปดีกว่า เอเคมังกรไว้ก่อนไหม มาแล้วมาแล้วเดินเข้ามาแล้ว เฮ้ย เขาจะส่งท่าให้ผมอีกแล้ว ส่งท่าส่งท่าส่งท่า เนี่ย ขอบคุณนะ เอาไปหนึ่งหัวใจ สกาครับ เป็นไง น่ารัก ชุดใหม่ก็ก็สวยนะ ก็เท่อยู่นะ เป็นไง อย่าลืมไปเติมขั้นกันด้วยนะครับ <laughs> เคยเห็น
Hey!
ฮ่า มีคนมายืนข้างๆเราด้วย เอ๊ะ
Hey!
โอเคไปห้องต่อไปคนคนก็เยอะพอสมควร มีแต่ผู้หญิงเลยอะไรกันครับเนี่ยห้องนี้
Hey!
มาบอกไปก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วขั้นขั้นเกมเมอร์มาแล้ว สกาครับ
Yeah.
เจ็ดคูณหนึ่งอีสปอร์ต ก็มาดิครับ โอ้ยเกือบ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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นก่อน ยังเย็นอยู่ยังเย็นอยู่ โอ้ย แอดมาเลยอ่ะ โอเครับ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  <laughs> มีคนมายืนข้างๆด้วย stop
Yeah.
ขอใหม่
Huh?
ท่าไหนท่านี้เหรอ อ๋อ นี่พร้อมละ
Wow.
โคตรหล่อ โคตรโคตรสวยเท่ เฮ้ยเฮ้ย มีคนมา เอ เค มังกรข้างๆเราด้วย แต่ผมถ่ายแรงไปแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวเพื่อนว่าผมถ่ายใช้ ถ่ายถ่ายไปอีกถ่ายไปอีกถ่ายไปอีกปักไปอีกปักไปอีกยังไม่พอยังไม่พอ เฮ้ยไล่ข้อทำไมไล่ผมเหรอโอเคผมบอกให้ก็ได้ <laughs> สาวสาวสาว เลือกไม่ถูกเลยนะเนี่ยจะเอาใครดี <laughs> ห้องนี้ก็คนเยอะพอสมควรครับมีมีคนมายืนแอกละ คนกดไทยเคมาก่อนเมื่อกี้นี้ก็ได้ไง นี่ <laughs> นี่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟร์เมืองไทยก็ได้นะครับขั้นใหม่ก็สวย สวยเหมือนกันนะครับอย่าลืมไปจัดกันด้วยเนาะบ๊ายบายจุ๊บๆรักทุกคนไว้เจอกัน อี พี หน้าเพื่อเธอ ใครบังผมเนี่ยเอาใหม่ จุ๊บๆ